สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวราศีพฤษภประจำวันที่ สิบหกถึงสามสิบ กรกฎาคมในตรงนี้นะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าความรักการงานการเงินของชาวราศีพฤษภประจำวันที่ สิบหกถึงสามสิบ ในตรงนี้เป็นอย่างไรนะคะไพ่หน้าไพ่ก็จะประมาณนี้ นะคะ เราจะมาดูกันที่ความรู้สึกกันก่อนเลยนะคะ ความรู้สึกของคุณในตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นอารมณ์ของ The Emperor นะคะ แล้วก็ Three of Wands นะคะ ในตรงนี้นะคะ เราก็มี Ace of Cups นะคะ ประมาณอารมณ์เหมือนกับว่าในช่วงนี้นั้น แล้วก็ใต้สำรับเนาะมี The Devil นะคะ ในตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นอารมณ์เหมือนกับว่าในช่วงนี้คุณจะเจ้าอารมณ์ คุณจะหงุดหงิดง่ายนะคะ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรแล้วนะคะ ความหงุดหงิดง่ายหรือความเจ้าอารมณ์ของคุณนั้น จะผลักดันทำให้คุณนั้นมีความเหมือนกับอยากไปต่อ มีความรวดเร็ว มีความเหมือนกับใจร้อนวู่วามในช่วงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วให้ใจเย็นกว่านี้นะคะ เพราะว่าความใจร้อนของคุณหรือความรวดเร็วของคุณ มีความอยากได้ จะต้องได้ แล้วก็ความอยากจะทำ แล้วก็ดูเหมือนกับว่าไม่มีใครร่วมนะคะ ดูเหมือนกับว่าเราเราจะทำอะไรในตรงนี้เราจะต้องเหมือนกับ ต้องขอความช่วยเหลือจากเขาหรือให้เขานั้นร่วมมือแต่เขาไม่ร่วมในตรงนี้ก็ขัดจิตขัดใจเป็นอารมณ์ที่เหมือนกับ บอกให้เขานั้นไป ไปซื้อน้ำไปไปซื้อน้ำปลาร้าน ร้านร้านหน้าปากซอยในตรงนี้นะคะ แต่เขาไม่ยอมไปในตรงนี้จะทำกับข้าวอ่ะไม่มีน้ำปลา ให้เขาไปซื้อเขาบอกเดี๋ยวก่อนในตรงนี้จะเป็นอารมณ์นั้นนะคะ เป็นอารมณ์แบบขัดขัดใจนะคะ ประมาณอารมณ์นี้เนาะอืม อารมณ์ อารมณ์อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงด้วยนะคะ ในช่วงนี้เนาะของชาวของชาวราศีพฤษภนะคะ ประจำวันที่ สิบหกถึงสามสิบ ในตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น ประมาณนี้แต่ในเรื่องเราของความรักนะคะ ถ้าหากเป็นคนโสดเนาะเรามองว่ามีคนเข้ามากำลังเนื้อหอม มีความที่เป็นแบบเป็นที่น่าสนใจนะคะ แต่อยู่ที่ว่าเรานั้นไม่สนใจ อยู่ที่ว่าเรานั้นจะเลือกไหมในตรงนี้เท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าเรามองเห็นถึงการที่คุณนั้นไม่สนใจ ไม่สนใจเขาเขาเข้ามาแต่คุณไม่สนใจนั่นเองนะคะ คุณอยากอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆอยู่ตัวคนเดียวสบายใจดี อย่ามาวุ่นวายกับฉัน ฉันอยู่อย่างนี้ฉันโอเคนะคะ ฉันไม่อยากมีปัญหา ฉันไม่อยากเจอความวุ่นวายแล้วในตรงนี้ ฉันขอหยุดพักนะคะ เป็นอารมณ์นี้เนาะที่เรามองเห็นนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ก่อเกิดหรือก่อนหน้านี้นั้นคุณอาจจะเคยมีความพยายามที่จะวิ่งตามความสัมพันธ์ หรือความรักความรู้สึกอะไรตรงนี้เกิดขึ้นนะคะ และเกิดความวุ่นวายเกิดปัญหาเกิดขึ้นนะคะคุณก็เลยมีความรู้สึกเหมือนอยากอยู่กับตัวเองอยากโสดก่อนในตรงนี้นั่นเองนะคะส่วนการงานของคุณนะคะอาจจะมีความวุ่นวายบ้างนะคะแล้วก็มีเกณฑ์การเดินทางไกลแล้วก็มีเกณฑ์การได้เดินทางนะคะ มีเกณฑ์การได้เดินทางไกลแล้วก็มีการเดินทางไปมานะคะไปกลับนะคะระยะทางใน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 ระยะทางไกลในตรงนี้ได้อาจจะ ไปถึงขั้นต่างประเทศเลยก็ได้ในตรงนี้นะคะนะแต่ไม่ว่าจะยังไง นะคะได้เดินทางไกลอย่างแน่นอนนะคะได้เดินทางไกลจากภายในประเทศหรือต่างประเทศในตรงนี้ได้เดินทางแน่นอนไปมาหาสู่ เพื่อเป็นการทำงานในตรงนี้เนาะ เป็นการเดินทางไกลนะคะไม่ใช่แบบเดินทางแค่หน้าปากซอยหรือเดินทางแค่ ข้าม ข้ามตรงนั้นหมายหมายถึงว่าเดินทางไกลนะคะที่ใช้ระยะเวลาเกินสองชั่วโมงสองอ่าสองสามชั่วโมงในตรงนี้ถ้าหากรถติดนี้ก็คือใช้เวลา เป็นแบบหลายๆชั่วโมงในตรงนี้เกิดขึ้นได้นะคะประมาณอารมณ์นั้นมีโอกาสมีเกณฑ์ประมาณนั้นได้นะคะเราก็ดีด้วยนะคะ แล้วก็ มีเกณฑ์การตัดสินใจในการที่จะเดินทางหรือมีเกณฑ์การที่เหมือนอารมณ์เหมือนกับ ยังไม่ไว้วางใจกับการที่จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างเพราะว่า ถ้าในเรื่องของการงานในตรงนี้คุณยัง คุณยังมองว่าการการงานเดิมหรือรูปแบบเดิมในตรงนี้ คุณยังพึงพอใจอยู่และคุณก็ถนัดและคุณก็สามารถที่จะควบคุมได้และคุณก็พยายามที่จะ อ่าเหมือนกับพยายามที่จะสังเกตการ เพื่อที่จะให้ทุกสิ่งอย่างนั้น ไม่ก่อเกิดปัญหาหรือสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดีในตรงนี้นั่นเองเนาะเพราะว่าเรามองเห็นถึงปัญหาที่คุณนั้นกำลังพยายามที่จะแก้ไขหรือพยายามที่จะเคลียร์เคลียร์ให้หลุดพ้นเคลียร์ให้อ่าเสร็จสิ้นหรือสะสางในตรงนี้ก็เป็นได้นะอืม นะคะ เรามองเห็นถึงรูปแบบนั้นส่วนการเงินในตรงนี้คุณยังมองเห็นถึงการที่ว่า คุณยังต้องพยายามในการที่จะต้อง ทำให้มากกว่านี้คุณมองว่าคุณจะต้องขยันมากกว่านี้ มองว่าคุณจะต้องขยันให้มากกว่านี้คุณจึงจะมีโอกาสที่จะมีเงินมากกว่านี้และคุณก็จะพยายามมองหาช่องทางในการที่จะ ทำงานแล้วก็หาเงินให้มากกว่านี้ในตรงนี้นั่นเองนะคะ เพราะว่าเรามองเห็นถึงปัญหาการเงินของคุณคุณมีปัญหาทางด้านการเงินและเรามองว่า ปัญหานี้จะคลี่คลายหรือผ่านพ้นไปได้ก็คือหลัง สิบหกถึงสามสิบ ในตรงนี้ไปแล้วนะคะคุณจะพบเจอสิ่งดีๆหรือสิ่งที่คุณนั้นเฝ้าฝันรอคอยหรือคาดหวังนั้นในตรงนี้นั่นเอง คุณจะสุขสมหวังหลังจากที่ผ่านพ้น สิบหกถึงสามสิบ ในตรงนี้ไปแล้วนะคะ เนาะ ส่วนการงานในตรงนี้นะคะถ้าหากในกรณีที่จะเริ่มต้นใหม่ได้ไหมได้นะคะแต่ว่าอย่าพึ่งเลยนะคะอยู่กับ ที่เก่าสถานที่เดิมไปก่อนหรือหางานที่เป็นงานเสริมหรือพาร์ทไทม์ในตรงนี้ได้นะคะแต่ไม่ควรที่จะละทิ้งงานหลักหรืองานประจำในตรงนี้ ส่วนในความสัมพันธ์ที่คุณนั้นเฝ้าดูสังเกตการอยู่ในตรงนี้ความสัมพันธ์นี้นะคะยังพอเป็นไปได้ยังพอเข้าใจกันได้แล้วก็สามารถที่จะ ปรับเปลี่ยนสถานการณ์แก้ไขทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นกลับมาดีหรือดีมากกว่าเดิมในตรงนี้ได้หรือคุณมีความคาดหวังที่จะสุขสมหวังกับเขาคนนี้คุณมีโอกาส หรือคาดหวังที่จะให้เขาคนนี้ปรับเปลี่ยนหรือแก้ไขมีโอกาสนะคะหรือทำให้สถานการณ์ ที่เกิดขึ้นหรือเป็นไปในตรงนี้หรือปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคุณในตรงนี้สามารถแก้ไขได้แต่ว่าการแก้ไขในตรงนี้คุณจะต้องให้ปัญหาเหล่านี้นั้น จำต้องอยู่ในพื้นฐานของความเป็นจริงแล้วก็อยู่ในจุดที่พึงพอใจมากที่สุดไม่ควรที่จะก่อหรือสร้างหรือ หรือทำให้ก่อเกิดความวิตกกังวลหรือปัญหาและ แค้ระคายกันในตรงนี้ ประมาณอารมณ์ว่า โกหกไปเพื่อให้สถานการณ์ดีอย่าทำนะคะแล้วก็ ปกปิดหรือพูดซ่อนเร้นพูดเพื่อเอาตัวรอดในตรงนี้อย่าทำนะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวชาวราศีพฤษภจะจับได้นะคะจับได้ภายหลังในตรงนี้คือจะหนักนะคะในตรงนี้เนาะก็คืออาจจะ เหวี่ยงวีนแรงเลยในตรงนี้อาจเป็นได้นะคะหรืออาจจะเป็นไปแล้วนะคะเพราะว่าเราเห็นถึงชาวราศีพฤษภอารมณ์ร้อนอารมณ์ร้ายอารมณ์แบบไม่ได้ดั่งใจแบบ ลุกเป็นไฟมากเลยในตรงนี้นะคะในรูปแบบของความสัมพันธ์เนาะก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ สิบหกถึงสามสิบ ก็จะเป็นลักษณะอาการที่เหมือนกับ ปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะอะไรเกิดขึ้นก็ตามนะคะจะ หนักหนักหนาสาหัสแค่ไหนความรักการงานการเงินปัญหาเข้ามา ชาวราศีพฤษภรับมือได้นั่นเองรับมือไหวนะคะไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามนะคะทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เพียงแค่ในช่วงนี้เป็นช่วงวิกฤตของคุณคุณต้องพลิกวิกฤตให้กลายเป็นโอกาสเท่านั้นนะคะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ กลับกลายเป็นสิ่งดีนะคะ เพราะว่าในช่วงนี้เรามองเห็นถึงการที่ชาวราศีพฤษภจำต้องทำงานหนักกว่าเดิม เหนื่อยกว่าเดิมหรือจะต้องรับภาระรับ สิ่งที่เป็นการกระทบจิตใจในตรงนี้หรือความรู้สึกที่หนักในตรงนี้เกิดขึ้น นะคะแต่เราเห็นเน้นเด่นๆเลยก็คือความรู้สึกของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของเราเองหรือจะเป็นเรื่องราวที่เรานั้นไปรับรู้ไป นำเรื่องของคนอื่นมาแบกรับหรือรับผิดชอบเรื่องราวต่างๆในตรงนี้เราจะมีความรู้สึกที่รู้สึกอึดอัดรู้สึกหนักรู้สึกเหนื่อยนะคะประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้เราก็ขอจบคลิป คำทำนายไว้เพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ